เอาครับผมวันนี้ผมอยู่ในเกมกาแห้งออฟแปมแปงนะ นี้ก็เอาไปหาบากก่อน งั้นก็ นี่อันนี้สามารถลงใน มือถือได้นะแต่ ภาคต่อมันจะมี แต่ภาคต่อมันจะอากเอ๋อังหน่อยเพราะว่า ผมคือผม ไปอยู่ไปอยู่มาแล้วอ่ะเขาบอกราคาประมาณ หนึ่งล้านบาท ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ถ้าใครไปอยู่ เกมเนี้ยแล้วก็พิมพ์ภาคสอง น่าจะ เอ๋อังนะแต่ คือต้องเป็นคนแหกที่มีเงินเยอะอะ ที่สามารถกดได้ อย่างนี้ผมไม่มีเงินเพราะว่าผมยังเด็กอยู่ อันนี้ก็ เล่นในมือถือนะ ไม่ในคอม อันนี้ก็เล่นง่ายๆนะ ถ้าเล่นคอมมันจะลำบาก ไหนออกไหนโอนงั้นดิ โอเคจากนั้นก็ ถ้า ต้องไอเนี่ยเหมือนฮักกี้บักกี้อ่ะแต่เป็นแต่เหมือนมุมในโบเอง ก็คือมันเป็นแบบนี้
ไม่ช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเค งั้นก็พอเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้ ซึ่งเราไม่สามารถไป ซึ่งเราไม่สามารถใช้โรงเอี้ยนะเพราะว่ามันจะนี่ นี่เหมือนโรงเราจะพัง เดี๋ยวเพราะว่ามันมีความปากคงมาก ต้องทยอยต้องค่อยๆ เนี่ยมันจะมีไป นี่ทุกคน เราต้องหาไข่มาเก็บเก็บออน อันนี้ของเล่นประมาณ คือผมลองเล่นวันนี้แต่คือวัสดุเกียร์ ผมเล่นผ่านแล้ว อ่ะโอเค กาแห้งออฟเป็นแปลง อันเนี้ยเกมเนี้ยไม่เอะอังนะ แต่ผ้าอ่อมมันจะเอะอังหน่อย เนื่องจากราคาโคตรแพงมาก โอเค นี่คือไข่ จังก็ ให้เดี๋ยวผมจะไปหาให้ประมาณหก หาครบหกออน ฮึบโอเค มันจะได้มั้งโอเคได้แล้ว โอเค ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมอยู่ในห้องน้ำ โอเคเอาได้มาแล้ว อันดับแรกทุกคนคือ เขาบอกว่าต้องไปเนี่ย อันนี้มันจะเป็นห้องอันนี้อันนี้มันจะเป็นโรงโทษเด็ก อันนี้คือมันจะเป็นประตูใช่ไหม แต่มันไม่อาจว่าเขามาได้เนื่องจากมันมีกระจกข้างหน้า หรือถ้าหากทุกคนอยากให้มันนี่ ก็คือให้เราต้องทุบกระจก นี่ผมคิดครับ อย่างนี้ไม่ได้ ผมว่าแบบนี้นี่ ก็มาห้องนี้แล้วก็เช็คแล้วก็กดปุ่มเนี้ย เนี่ยก็ได้ละ แล้วก็ไปข้างหน้าออก แล้วก็ทำการ เช็คออก react ของปุ่ม ถ้ามาเอะเออเออคือน่าจะเฮ้ยขอโทษขอโทษครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เราไม่ต้องอ่านนะเพราะว่ามันไร้ประโยชน์ คือผมดูคลิปพี่แป้เขาบอกว่าถ้าหากเราไม่ทำการ รีเอเอกที่มันเป็น ผมที่เขาจะบอกว่าเออ พวกนี้มันเป็นอะไร เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาคือเราไม่ต้อง ให้นกกระจอกเทศมันตามเมามา แล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่ามันจะมีไข่ของหลังคานู่นครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า ให้ไก่ เฮ้ยนกกระจอกเทศมันกินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะ ให้ขอเป็นกะเอ๋ยม่วงแล้วเราก็ไปห้องของแปงปาริน่า ให้เรากดปุ่ม อ่ะเอาวางตกด้วยนะ โอเค อันเนี้ยคือเราไม่ต้องทำนะ แต่เก็บทิ้งหน้าค่ะใครบอกว่าพี่ครับพี่ครับ หรือหรือพี่ๆน้องๆเนี่ย หรือพี่น้องเนี่ยเขา ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมจะหาการวิเอเอกก่อน อันนี้ก็ลองเผื่อมันจะมันมี จะมี ต้องก็จะ ไม่มี ใช่ไหมไม่มีไม่มี อ๋อมันมันน่าจะเป็นอ้องในคอม น่าจะอ้องในคอมนะทุกคน ผมว่า มันง่ายจากในคอม โอเคโอเคมา หาการนี้เออเอกก่อน ไม่ได้ไม่ทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์นะเพราะว่ามันไม่สามารถทำการเออเอกได้อะ ไม่ใช่คือเราไม่สามารถใช้บัตรไอ้ม่วงอะ ไอ้เจ้าวัวมัมบังเนี่ยทุกคนไม่ต้องกดเอ๋ครับมันงั้นเป็นเป็นเอ๋แรง โอเค อันนี้ชมพูนะ เขาบอกว่าทั้งการกดเนี่ย แล้วเราไล่การ์ดเนี่ย คือเราจะเผลอไปเห็นเจ้ามดเพราะว่ามันไหวตัวกัน เพราะว่ามันไหวตัวทัน เพราะว่า เวลาทุกคนสังเกตตรงไหนเราก็มองไม่เห็น อ่าโอเคไปทำต่อ ทุกคนผมทั้งเอ็ดแล้ว เนี่ยเขาบอกมันจะขึ้นเป็นสีเขียว เนี่ยเรากดใช่ไหมทุกคนสังเกตดู เนี่ยดู ไอ้เจ้ามดมาแล้ว เราเราเราอย่าไปอยู่อยู่ตรงนู้นครับ ถ้าเจ้ามาอยู่ตรงเนี้ย ไม่มันจะไอ้เนี่ยมันจะข้าง ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิงุโง่เอ้ย อันนี้เป็นรอยเท้า มันน่าจะเป็นอไปเดอร์แมนหรือ มันน่าจะเป็นอไปเดอร์แมนภาคออกมั้ง โอเค ถ้ามามาแล้วให้เรากดนี่กดเชื่อมต่อ แล้วก็ อ่ะไม่ได้หรอ อ่ะไม่ทางการเรียกโกงว่ะ เฮ้ย ตกใจหมดคน เมื่อกี้ผมยังไม่เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเออเออมามาแล้วอะ ผมไม่รู้อ่ะ โห
ล้างเรียบร้อยปะเนี่ย
เยี่ยม โอเคกดเลยละ มา
แล้วถ้ายายอ้วนมาอยู่แล้วจะมาไม่มา
ทีนี้ โอเคทางการเลือกออก มา ผมจะทดออกว่า เฮ้ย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  เฮ้ย แต่ทุกคน มันมีง่ายไงไม่อยู่ ก็ เขาบอกว่ามีอะไรเงี้ยวิ่ง ไม่ ไม่มาเลย เดี๋ยวเอาเข้าไปใกล้ใกล้ดีกว่า เอาแล้ว ว่าไป เนี่ยแบบเงี้ยเราก็กดออกมากดปุ่มได้ ก็เนี่ย นั่นไง มันตายอะ โอ้โห ไอ้งูโง่เอ๊ะ นี่คนคน ผมจะพาไปดู เนี่ยห้องแบมบังเนี่ย มันจะมืดหน่อยแอ ผมว่าค่ะพี่แป้ง คือมันออกไงในของข้างหลัง อันนี้ผมไม่อยากดูเพราะว่าผมขี้เกียจดู อันเนี้ยคือเรา ทุกคนอ่องอ่ายว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นมาก่อนนะ ภาคหนึ่งไม่เอะอังไอ้ภาคสองเอะอัง โอเค เช็คออก ดีเอ็ก แล้วก็ เป็นกดปุ่ม โอเคได้แล้ว นี่ผมผมจะบอก ถ้าเอาเงี้ยมันใกล้จบแล้วผมจะ มาบอกทำบั๊กให้อยู่ ถ้าใครรู้จักพี่คนหนึ่งนะเขาเขา เขาเคยเล่นเกมเนี้ยแล้วเขาทำบั๊กให้อยู่ อันนี้จดหมายนะ แต่แต่ผมจะไม่อ่านเพราะว่ามันไร้ประโยชน์ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว รอก่อน หวยขึ้นมาอย่างโชว์บั๊กให้คนคนดูเอาละ มีเก้าอี้อีกมือด้วย เพราะว่าผมเพราะว่าผมใจร้อน หาปะ โอเค แล้วก็ ทำการกด แล้วก็ก็อ้าวไปไม่ได้ละ แต่ผมไปดูคลิปพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นบั๊ก โอ้เอ็ง ทุกคนว่าปะ ถ้าเราลองไอ้ฉากจบเนี่ย เจ้าจะเบิร์ดจอมาอยู่เนี่ย แล้วเราจะงี้ได้หรือเปล่า เฮ้ย ตรงเนี้ยจะมันจอมันอื่น เอ้ยเอกข้างล่างไหม ถ้า มีเอ๋อย่างเงี้ยก็คือ อันนี้โอ้โหน้ำหนักโคตรหนัก เนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีภาคสอง ไม่รู้ว่ารอดไหม ไม่ใช่รอดมั้ง โอเค อ่า ก็จบเป็น เพียงเท่านี้นะ แต่เนี้ยมันมีภาคออกมาขายแต่ภาคออกเอ๋อัง แต่ ก็คนถ้าใครมีอังก็สามารถกดได้นะแต่ภาคหนึ่งไม่เอ๋อังโอเคอังก็วันนี้ ก็บ๊ายบาย